สบายดีสบายดีพี่น้องสู่คู่คน มื้อนี้ มีโอกาส ได้แวะเวียนมาทาง บ้านคำคังตำบลคำคังครับพี่น้องมาเอาบุญกฐิน ก็เลยมาพ้อฟาร์มไก่ของอ้ายไส้ ทั้งเขต บ้านคำคังตำบลคำคังครับพี่น้อง ก็เลยมาเยี่ยมชมฟาร์มไก่ชนนะครับเนาะมีแต่ตัวงามๆครับ เนาะนำภาพบรรยากาศนะครับ มาฝาก พี่น้องข้อไก่ชนนะครับ ค่าย วัดป่าพุทธยานนะครับ ของ บ้านคำคังตำบลคำคังครับ มีแต่ไก่ตัวงามครับพี่น้องครับสำหรับข้อไก่ชนเท่า เนาะ
ฟ้าฟ้าฟ้าไปสูงย่าย่า
เออ เออโชคชัยฟาร์ม โชคชัยฟาร์มฟากน้ำครับวัดป่าบ้านคำคังครับพี่น้องครับ เอ้ยสุดยอดไก่ชนครับนี่พี่น้องครับนี่โอ้ย
ใส่ฟ้า
โศกไส้ฟาร์มครับ ป่าสูงคนเก่าอีกแล้วครับนี่ โอ้ยโดยตรงครับโดยตรงนี่มีแต่ไก่ตัวงามๆครับไก่ชน สุดยอดครับนี่คุณ
ไอ้เจ้าเก้านี่แหละเจ้าของฟาร์ม
นี่เจ้าเก่ามือนี้ซีเซ่แน่ครับเพราะว่าเรากรีดยางเด็กนะครับเลยเซ่
อันอันนี้แล้วแต่สิซื้อนี่
เอ้ย นี่โอ้
ที่มาหาพันกลัวแล้ว
นี่นะครับ
ชนะหาไฟแล้ว
นั่นนะครับ
จักสิขายบ่ขาย
อืม
เอออันนี้บักสบา
เออ
เออนี่
สุดยอดสุดยอดครับนี่
สุดยอด
นี่เจ้าของฟาร์มครับนี่
นี่เจ้าของฟาร์มสิเอาจังไรปลาบ่เอิดปลาไก่ก็มี
โตจริงเสียงจริงครับ เออมีทั้งปลาทั้งไก่ทั้งยางโอ้
อืม อ่าอันนี้ราคาแพงหรอกนี่
เจ้า โอ้ครับ
สามอันนี้สามปัญหานี่
สุดยอด นั่นนั่น
ตีตีไก่หนึ่งอืมมาเบิ่งเอา
นั่น นี่ข้อไก่ชนของแท้ครับนี่พี่น้องครับนี่แฟนๆไก่ชนนี่
เอามาซ่อมเอามาซ่อมเอา อ่านี่
พลาดบ่ได้เด้ครับนี่
อันนี้สบาสบา
อืม
สบามาท่านได้ซ่อมมาซ่อมเอาตัวละสองพันนี่
นั่น นั่นนั่นมีราคาครับมีราคาขนาดนะครับสำหรับ
อันอันนี้สองร้อยสองร้อยตัวนี้สองร้อย
อ้าวนะครับ
สองร้อยตัวนี้
มีหลากหลายครับ
บักกูดก็มีเด้อก็บอกบักกูดก็มีพวกมีหอกข้างขอข้างแค่นี่
<laughs> นี่เจ้าของฟาร์มมื้อนี้เป็นบุญกฐินทั้งคำคังเราอยากเซ่ได้จักหน่อยครับ
อ่านี่เออบางบางนี่พอพันมันซื้อมาหมด อันนั้นหาพันกว่านี่
อ่า ครับนี่นี่นี่ข้อไก่ชนเท่านะครับ
มักเอามาหาพอไอ้สูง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 ไอ้ฟาร์ม
โอ้ เออ
มาสอบมาโลดนี่
ครับสุดยอดครับสุดยอดพี่
อันอันนี้พันหนึ่งนี่พันหนึ่ง
มีตัวงามครับนี่
พันหนึ่งตัวนี้พันหนึ่ง
โอ้สุดยอดครับสุดยอดนี่ โอ้ครับนี่นี่นี่โชคชัยฟาร์มครับฝากน้ำครับ
เออโชคชัยฟาร์มตามรถโชคชัยฟาร์ม
นี่ครับติดต่อครับติดต่อเดี๋ยวสิปักหมุดไว้ให้ดอกครับ
มาโลดใกล้เป็นยาง
ครับมี ไก่ชนหลายสายพันธุ์หลายรูปแบบครับอยู่นี่ครับโอ้สุดยอดครับสุดยอดนี่
แม่น บ่บ่บ่ขายแต่เมีย
<laughs> ครับผมเอา ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามกันครับเอาไว้คลิปหน้าเดี๋ยวสิหาแนวมาให้เบิ่งอีกครับนี่พี่น้องครับนี่ฝากซื้อช่องเอาย่าผ้าเลาะครับไปมองหันมองนี้เห็นแนวแปลกๆก็เอามาฝากพี่น้องเบิ่งได้ชมกันครับขอบคุณที่ติดตามกันครับพี่น้องครับ